เอาไหม แม่งมาช้า
Tasty! I'm just getting started. I make this look easy.
ใครคิด
Sit
ตามก่อน อันไหน
โอเคนะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม HON นะครับ ในโหมด normal rank นะฮะ กับ Hero Scout นั่นเองนะครับ พี่ว่าโดนหลับแล้วก็ดึงแน่นอนวะ
ได้ตามสเต็ป
อาร์ตมาสเตอร์เขาด่าราเชนยับเลยวะ
มันบอกว่ากดกับอาบิ อ๋อกดกับสวิตเบดพี่กิ๊กกดกับสวิตเบดอยู่
สวิตเบดนี่ราเชนเหรอ
ไม่รู้ว่ามันบอกอาบิน่าจะลาเชนแหละ สกอร์ก่อนหน้ากดกับลาเชนอะ
น่าจะนี่หรือเปล่าเปลี่ยนคนแล้วมั้ง
เอาดีเอาดีเอาดีซับเอาดีเอาดีเอาดีแครี่มันจะตายอะพี่
สตันสองอะ
เออของอาจจะตีตายเฮ้ย ของจริงเปล่า ว่าเดี๋ยวโดนกิ๊กลบเพื่อนแน่เลย นะพี่ผมว่าผมโดนกิ๊กมันลบเพื่อน
<laughs> เฟสเหรอ
เออ
<laughs>
ถ้าแบบทำมันหนักนะโดนด่าแน่
โดนพจน์ประจานเนี่ยมึงอะบอกไว้ก่อน
เออ
ทำไมต้องตีบ้านเราด้วยอ่ะ
เดี๋ยว ไม่อันนี้ฮอนไง
พูดเล่นน่ะมันก็เหมือนกันแหละวะ
คลิปเยอะอะขอเวลกับไอ้นี่สักหน่อย
ทีแรกผมจะกดคนเดียวครับไอ้นนท์บอกว่าผมว่างให้ผมเล่นด้วยผมเหงา
ผม เหงาเหงาเหงา
ผมก็เลยต้องนั่นแหละ
ตอนนั้นน้องเหงาน้องว่างอ่ะ
ช่วงนี้ผมก็ติดเล่น Black Desert ด้วย
นะพี่แต่ผมมากดแล้วก็เจอคนรู้จักผม
อ่า
พี่ก็รู้ใช่ไหมรู้เฉยๆแต่ก็ไม่ได้สนิทอะไร
ก็เคยคุยกันบ้างนิดๆหน่อยๆในเทสนะ
ศัตรูหายไป
อ๋ออ๋ออ๋อรู้
ช่วงแรกๆอ่ะที่เข้ามาบ่อยๆหน่อยนะ แต่ตอนนี้เงียบแล้ว
แม่มันก็ ทำงาน จัดคอมเล่นอยู่บ้านแล้วที่แรกอยู่ร้านเกมนอนร้านเกมเลยมั้งมัน
ใช่ไหม หมดไปกี่บาทอะ
ไม่รู้มันจัดมา20,000 30,000เนี่ยมั้งมันถามสเปคมันอยู่
บนมันเป็นสคูบัสกับเดวอเลอร์นะครับเกมนี้ไอเทมน่าจะจุกจิกนิดนึงอะ
ผมวาร์ปไปได้ไหม
มาดิ
หรือวาร์ปมา ใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้
You have made
ปิดให้นะ
เดโวมีรองเท้าอะ
เออไม่ได้หรอวะ
ไม่ได้ละเฟลละ
เฮ้ยวิทย์มันจะเอาต่อไม่มีตันไม่มีตันอ่ะวิทย์มันเสกแล้วมันตันเลย
ระยะมันน้อยป่ะ ไม่ได้ไม่ได้นนไม่ได้
เฮ้ยปิดอ่ะ ปิดอ่ะ หมดแล้วนะพี่
ได้ได้สวยสวย
กูเลยนักแข่งเก่า
ใครที่ขอไอ้ เมดเบนกับไอ้พวกนี่เดี๋ยวรอก่อนนะครับ หาโอกาสกดคนเดียวให้
เอาให้คุ้มมาพี่ให้มันเจอพวกด็อกเตอร์พาราแลกดีกว่า
พี่ว่าเมดเบนไม่จำเป็นต้องนี่หรอถ้าเป็น normal
ไม่ไงแต่ normal มันก็เก่งนะ
ดูคลิปนะ
เอ้ย
สาว เลือดผมนี่พุ่งพลาดเลยครับ
Defend your buildings, damn it!
อยู่ด้วย นะฝั่งนู้นเขาก็สาว
แค่นั้นแหละ
เออไปโอ
ผมแย่งคลิปด้วยดิ
โอเค
โอเค นึกถึงไอ้นั่นเลย
โอเค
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 เออ
โอเค
ตันดิ
น่าจะมากับวอร์เดนนะพี่ว่า วอร์เดนมันเป็น ID fake อะ
ได้ไหมเพื่อนสวย ดูว่าแล้วว่า
เพราะว่าสวิปเบดน่าจะฟาร์มดีกว่าผมนะครับเพราะว่า skill หนึ่งมันค่อนข้างที่จะแบบ damage LE อะ
เออเพื่อนมันจะตายวะ
ฟาร์มคลิปดีอะ ผมต้องตีทีละตัวทีละตัวนะ
ไปตันเข้ามา ตันดิ
น่าจะยากหน่อย
ต้องเจอวินดีวินดีก็ได้มา
ตันดิ
Serial killer.
พี่โจสตรีม
รู้แล้วรู้แล้วกูรู้ก่อนมึงอีกกูรู้กับพี่นุแบบเป็นชาติแล้ว เอาให้ตาย
สักตาก่อนนอนนะ
เออ เออสวย
ฝนตกไหม
ก็ตกนะแต่เมื่อวานนะตกแต่วันนี้ไม่ตกอะ อะไรของมึงเนี่ย
กูหมายถึงชื่อสตรีม
อ๋ออยากฟังเพลงเหรอ
เนี่ยกูรู้แล้วกูเห็นแล้ว
อะไร
ฝนตกไหมอะ
อ่ะมึงไปตัดสายออโต้จูนมึงต่อบอลไป
ไม่ใส่ไม่ใส่
อยากเป็นอย่างโอม motherfucker ดิ
กูปิดทิ้งแล้วนะลบทิ้งหมดเลย
Defend your buildings, damn it!
กูกด normal เจอตี้ใหญ่ด้วยตี้กิ๊ก แต่ว่ามันกด2อะ
น่าจะกด 2พี่ว่ากด2
ไปคิด
กด 2มันบอกกด2
อะ
Dream of me, my dear.
โดนดึงอะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
หลับทีอยากลงไปนอนกับเตียงเลย
ข้างบนไปไม่ได้วะพี่ ผมไปขอเวลบ้างไหม
ยังไงก็มีสมุดเวลอยู่แล้วนี่ซีเรียสอะไรวะเดี๋ยวโวหายแล้ว
ศัตรูหายไป
ไม่ไงข้างบนมันไปมันยังทำอะไรไม่ได้แต่ก็ติดวาร์ปไว้อยู่รอซ้อนกลางไงเดี๋ยวอยู่กลางอยู่กลาง ไปเล่นไงกิ๊กหน่อยดีกว่าอยากโดนด่า
<laughs>
ไปปวดมันหน่อยดีกว่า
Ultimate Warrior SmackDown.
กำลังไปเพื่อน ดูเองได้แล้วมั้งเนี่ย
วอร์เดนรวยจัดเลย
Legendary Double Tap.
Easy วอร์เดนรวย ไอดีเฟกเหรอวะวอร์เดน
ใช่ดีเฟก
ที่มันตบเด็กแล้ววะ
ทันปะ
มันก็ไม่เฟกนะพี่เวล10
เดินขึ้นมาเลยผมใบให้
เขาไม่มีรองเท้าพี่แล้วแต่เขาเสกทัน ตีทีหนึ่งสวย มันหลับผิดตัวมันนะ
ใช่ <laughs> ไม่โหดยังวะ
โดดก่อนวะ
เจอเปิดหนึ่งแผลแล้ว
ก็เดี๋ยวโดนกิ๊กดา
จริงๆทีแรกผมกะจะเอาเมดเบนมาละ แต่ว่าเห็นดังเค้นนะ ผมกลัวจะสู้เขาไม่ได้ช่วงแรกก็เลยเอาเป็น Scout มาแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยว อย่างน้อยๆ Scout มันก็มี skill ที่แบบฆ่าได้ง่ายๆกว่า mage อะ
Double damage.
Ooh, that hit the right dream of me, my dear.
ดึงไปดิ
มันรู้แล้วไอ้เหี้ยพี่ดูมันเล่นกันมาแล้ว
อะไรวะให้พี่เล่นด้วยเหรอ
ไม่ เมื่อกี้เรามัวแชทหามันไง
แล้วไงต่อทีเนี้ย
ไม่ถึง
เอ้ยตาย
ใช่ไหม
มันติไปแล้วอ่ะเพื่อน
สคูบัสเวล6แล้ววะ ไม่อยากแลกอ่ะผมกลัวโดนนันติ
อีกทีได้ไหม
เอาถอยเถอะถอยเถอะถอยเถอะ
ฟาร์มแล้วกัน
พี่ฟาร์มไปเลยเรื่อยๆ
Onslaught.
โมเดลมัน easy เลย
Nemesis.
วอล์ก ไม่ใช่เลยเขาวินวอล์กนะไอ้ทวิตเบดอะ
เออ
Savage Sick Double Tap.
เมื่อกี้อะไรนะ
โอ้โดนแล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเค ตกใจหมดเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ฟอกไอ้สัตว์ เหี้ยของไม่ตีกูวะ
สวิฟน่าจะรวยกว่าพี่ตรงที่ว่ามันฟาร์มง่ายนี่แหละ
ใช่เรื่อยๆนี่หวานตรงนี้หวานตรงนี้หวานนะเดี๋ยวผมแก้ให้ดีกว่า
ระวัง
แก้หวานส้ม
ไปแค้นอะไรกันมาวะเนี่ย
ซื้อมาแล้ว
กูว่ากูโดนกิ๊กด่าแน่แบบโดนด่าแบบอะไรเออรู้มากแก้หวาดกู นาคีไปจะแก้หวาด วิทมาตีได้เปล่า นี่มันปักข้างบน เดี๋ยวผมปังให้
เดโวอยู่บนนะ
เข้าก่อน
เวล5เวล5ด้วย นนมีวาปะ
เนี่ยเห็นปะสองอันไม่มีเพิ่งวาร์ป
อ่ะเวล6แล้วเดโว เข้ากลางนะ
วาดกู มันต้องตันข้างหลัง
ระวัง ระวัง
ว่ามันยังอยู่นะ
Serial killer.
สวิปเริ่มมาแล้วนะพี่ยังไงพี่ก็ต้องเป็นความหวังของมวลมนุษยชาติ
อ้าวแล้ว
เอาแล้วมึงเล่นกับแอนนาเบลอ่ะ
เจอจุดเป็นหนึ่งจุด
มึงหาเรื่องแอนนาเบลอ่ะ พี่เป็นไงข้างบน
สบายดีไม่ค่อยมีใครมายุ่ง
อยู่ดีมีสุขใช่ไหม เหี้ยตรงนี้มีหวาดส้ม
ระวัง
Defend your buildings, damn it!
มีมายุ่งละ ดังเค้นมาละ
เว็บเอชวิมันอยู่นี่ปะ
สคูบัตก็อยู่อ่ะ
ผมวาร์ปได้อยู่เดี๋ยวค่อยหาจังหวะวาร์ป ตรงนี้หวาดมันยังไม่แตกวะเนี่ย
ระวัง
พี่ยากว่ะเดี๋ยวนอนรอก็ได้
ได้ผมเวลจะ6ละ เป็นโนมอลนี่ตายหาที
สามสามสามบนสาม
ตายทีแม่งนี่อับจนมากเลยสั่งเคงจัดชีวิต
สามตัวนะมีดังเค้นด้วยนะ
อือฮึ ยังมัดรวยวะกดมัด
แต่ตันทับให้ทีนะ เดี๋ยวจะอันติ
เดี๋ยวรอผมแป๊บนึงกัน
ได้ ต้องวางเดโวมันกัดนะเพื่อน
ตามมาได้ปะ
เดโวนะ เห็นแล้วว่าไอ้เหี้ย อันติเลยเหรอ
โหไม่น่าอันติเลยกูเสียดาย
<laughs> ไม่เป็นไรดีแล้วใช้ไปเถอะ
โนมอลเดี๋ยวก็รี ไปช้อนวอร์เดนเหรอวอร์เดนแม่งมีประเด็นแล้วล่ะไอ้นี่แม่งประกาศสักดาไว้
ใช่ เดือดเกิน สงสัยฟังเพลงพีเสดิร์ด เรียกเขาว่าเอเลน
เขาว่าแล้วฟังเพลงอะไรนะเจ้านายเปล่าอะไรนะ
อ๋อ
Defend your buildings, damn it!
คนละชั้น
คาชาตู่เปล่า
เฮ้ยพี่แต่สวิฟก็รวยจริงแหละ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โดนใบ้วะ
ก็พี่ถึงได้บอกไงว่าสวิปมันฟาร์มง่ายกว่า
โดนใบเมื่อกี้
ถึงได้บอกอยู่
กิ๊กมันใบ้วะพี่ นี่ถ้าไม่รู้จักนี่กูด่าไปแล้วเนี่ย
<laughs> บนจะแตกเหมือนกันน่ะ
เออ
สวิปมันฟาร์มป่าง่ายไงปั่นก็ได้แล้วใช่ปะล่ะพี่มันต้องตีทีละตัวไง
ใช่มันก็แตกไว้อะ ของพี่ต้องมีขวานก่อนนะถึงจะเร็วอ่ะมันคือ
ใช่
ฟาร์มได้
กดเมดกับ Scout ก็ไม่ได้ต่างกันมากอะ
NM อย่างนี้แหละ ผมบิงไม่รู้นะปีไหนได้เนี่ยเกมจบแล้วมั้ง
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ล่างหวานเยอะปะวะ
ไม่น่าเหลือน่าจะเยอะ
เดี๋ยวรอ warp cooldown เสร็จเดี๋ยว warp ไปฟาร์มบนต่อ มาละ
พี่ระวังระวังวินดิด้วยระวังไอ้กิ๊ก
วินดิบพี่เห็นอยู่ตรงกลางอะไม่รู้ว่า warp มาหรือเปล่านะ
ไม่มันหายแล้วไง
เดี๋ยวรอ creep เข้าบนเยอะกว่านี้หน่อยเดี๋ยวค่อย warp ไป
อ้าวเฮียนี่โดนอีก โอ้ยทัน
วอร์เดนเริ่มน่าจะอุ่นๆแล้วแหละ พี่ว่าน่าจะใช่แล้วแหละ
กูเนี่ยอุ่นอุ่นไงกิ๊กแล้วเนี่ย กูจะออกขวานมาปาสมุดมันละ
ใช่
เอาจริงด้วย
ไม่มีกู
พวกมึงยิ่งมากลาง
มันก็จริงอะไปออกลางเขาก็ไปออกลางด้วยไง
มา ไม่นนท์อะมาเพราะนนท์เห็นมันอยู่กลางกันเยอะ
Defend your buildings, damn it!
ตันได้ปะ
ไอสัตว์อันติกูเลยอะ
Hot streak.
ไม่ตายอ่ะ
Ultimate Warrior.
ไอ้นี่เดโวมาหลังอะ โอ้โห3ตัวครบเลย
กลางอยู่สองตัวมันฆ่านนท์ไปโดนซากิบะอันติ
ใช่ไม่เมื่อกี้พี่ไม่ได้เห็นเดโวไงพี่กำลังจะซูมแล้วโดนดึงพอดี น่าจะแถวๆนั้นแหละ ซ้อนกลาง เดี๋ยวพี่จะดูจังหวะว่าตรงไหนมันฟาร์มได้เดี๋ยวก็วับไปฟาร์มเองอะ
พี่ลองหวาดฟ้าปากตรงนี้
ได้
เช็คกันไว้เผื่อมันมาหวาดหลังกิ๊กมันไอ้กิ๊กมันไม่หวาดเดิมๆไว้เนี่ย
นักแข่งกันงี้แหละ
อืม
โนไม่มีอะ
ไปเล่นอื่นไม่ต้องมา
ปิดทางให้บอกไม่ต้องมา คลิปวิเลแตกไว้เต็มเลยนะพี่
พี่ยังเคลียร์ไม่ค่อยได้เว้ย
ไม่ก็แค่บอกไว้
เดี๋ยวไป
แบบเยอะมาก วินดีเดินมาสวิปมาขวางกระจายนะ
ล่างไอ้เกาไม่ไปดันนะ
เฮ้ยปิ๊งทันปิ๊งทัน
จอมบนทำไม
สวย วินดีอยู่ล่าง
อยากเล่นวะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นเอาวินดี เดี๋ยวเป็นไงรู้หมดไอ้กิ๊กอะเราไม่มีตัน
กันได้ปะ
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว เอาใครอะ
ไม่เป็นไรเอาบนออกก็ได้บนออกก็ได้
มา
มาขนาดนี้ แชร์นะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ได้ขวานยังพี่
ได้แล้วได้แล้ว
กิ๊กเดินทางนั้น
ป่าสามหมดเลย
ป่าหมด3ชุดใช่ไหมเดี๋ยวผมเคลียร์
แต่ป่าทุกอันเลยสามเอ้ยอันนี้ก็มี
มาดูดปะ
ไปเข้าไปดูไอ้นี่ก็ได้พี่ Action Keep ก็ได้
ผมได้ขวานตีกระจาแล้ว
กูจะไปหามุมหวานแบบ ลับๆตรงไหนดีวะ เจอแล้วเจอแล้วนึง
เดี๋ยวผมขึ้นไฟแบนนะเดี๋ยวออกแยกล่าง
BKB ก็น่าออกไหมพี่ เฮ้ยแยกล่างดีกว่า
คลิปใหญ่ก็สาม
โอเคครับ
โอ้คนนี้นี่ต้องเอามาเข้าวงการแล้วป่ะพี่
อีกแล้วกูนี่อย่างชอบเลย
เมอะไรเมโมเมโมโลอะไรเนี่ย
<laughs>
น้องสาว เอ้ยอันนี้กิ๊กมันเดินในตัวมีวาดส้มว่ะ อ๋อดึงกิฟตรงนี้3
ผมลืมอธิบาย skill นะครับ โอเค skill หนึ่งก็ Wind Walk นะครับตีด้วยความเร็วสูงสุด4ครั้งนะ skill 2ก็ ward นะครับกด E ระเบิดวอร์ดเพื่อใบ skill 3เป็น Disarm นะครับ ยิงตียิงลด cooldown ulti ก็ซูมนะถ้ามีคาถาฟ้าก็สามารถพุ่งไปได้ แล้วก็จะบวกระยะ range ของ ulti เรานะครับ
เอาละข้างบนโล่งกูฟาร์มหน่อย ขำเลยวะ
สงสัยเขาต้องเสียต้องขายอะ
น้องสาวคนนี้เนี่ยนะ
เออดิ
เดี๋ยวระหว่างมันโง่มากลางก็ไปดันเลนอื่น
เอ้ยสวิฟเดิน
ระวัง
มาเคลียร์สแต็กว่ะ
จริงๆก็อยากออก PK นะ
เดี๋ยวค่อยพี่เรื่อยๆ ไม่มีตันอ่ะมีปืนปะ ก็โดนไซเลนแน่เลยโดนไซเลนแน่เลยอ่ะ
มี
อ้าวไม่โดนเหรอวะ
ตัวปลอมเปล่า
ข้าวหาย
อยู่ๆก็หายไปไม่ได้ตัวปลอมตัวจริง
ปั่นวาร์ปมั้ง
ระวัง
โดนใบเหรอ
ระวัง
อื้อหือ
น่าจะกดโค้ดมาวิ่งทันนะจังหวะเมื่อกี้
น่าจะใช่
ไปซ้อนกลางก่อน
Sacred purpose. Swiftly. Your crimes are exposed. With deadly precision.
That ability is not ready.
แม่วาดเหรอ
พี่คิดไว้แล้วว่าสวิปเบดต้องออกของคล้ายๆพี่ไฟแบนจริงด้วย แยกล่างอะไอเทมบังคับ
มันต้องออกอยู่แล้ว normal ของกันทุกชิ้น
พยายามฟาร์มเลนหรือว่าฟาร์มแบบลึกๆก็พยายาม
มีหวาดฟ้านะ
skill 2 หน่อยนะครับ
เล่นสั่งหวาดฟ้า
ของเรามันหว่อนฟรีอะมันปักได้สูงสุด5อันอะปักไปเลยนะ
เนี่ยพี่เอาให้บนให้สะอาดเลยให้สว่างเลย เอ้ยใครโดนดึงไปวะนะ
วอร์เดนวอร์เดน
ดึงไม่อยู่
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
โดนจับ PK ด้วยเนี่ย
มาแช่กลางเมื่อไหร่จะได้ PK อะครับ
แบบว่ากะว่าแบบว่า ขาดนิดนึงอ่ะจะ PK แล้วเนี่ยขอชิ้นเดียวนี่คือพอ
กูล่อให้มาเป็น10ไอ้สัตว์ยืนอยู่นั่นแหละตรงกลาง
มีข้าวเหนียวขาดลาบครับ
หิวอะเด
Your crimes are exposed.
วอร์เดนคาถาฟ้า
เออเห็นแล้ว
บนน่าจะเยอะอยู่นะ
อือฮึ
Sacred purpose.
ยังมามัน PK แล้วว่ะอิจฉาว่ะไอ้เหี้ย
Swiftly. Let all memory of you disappear. Battle well.
นนขาดเยอะปะ
200
กลางขั้นต่ำก็3ไอ้เหี้ยแรงข้างอย่างละ2ก็ไม่ดัน กูต้องบอกทุกอย่างวะเนี่ย
มันบ่นเหี้ยแล้ววะเด่น
Tread carefully.
วินดิอยู่
เดี๋ยวพี่ดันล่าง
Is not ready.
แต่ PK แล้ว200
Battle well.
มาแล้วอีกไอ้เหี้ย
Ability is not ready.
เขามีวินดิ
ล่างหนึ่งนะ
กิ๊กมันก็ห่วงแครี่มันเหมือนกันเว้ย
Deadly precision.
เหมือนผมเล่น normal เหมือนฟาร์มให้คนดูอะ
มันก็ต้องงั้นแหละพี่ normal มันก็ต้องฟาร์ม
Deadly precision.
โดนชักปลั๊กปะเนี่ย
Let all memory of you disappear. Sacred purpose.
กูกลัวบิงไปแล้ว Silent
With deadly precision. Tread carefully. Swiftly.
ผมก็อยู่แค่นี้แหละ ดันอยู่งี้แหละ
กลางสอง
ไม่มีอะไรไปไหนเลย
Swiftly.
บอกคลิปตัวเอง โอเคฮะเราได้แยกล่างแล้ว
โอ้พี่เวลฉีกมากเลย
เท่าสวิปอะ ปกติแหละ
ของเหมือนกัน
ใช่อาจจะนำอยู่นิดนึงก็ได้
กูจะบึ้มหน้าไอ้กิ๊กมันแล้วเนี่ยไม่ชอบอ่ะ
กระตุกอะไรวะ
ไปดันบนสิครับต้องมากลางกันอีกแล้วเนี่ย
ไม่หรอก มีโล่มันไอ้นี่
เดี๋ยวผมโยกเองก็ได้
กูจะบึ้มอ่ะ
เฮียเลนข้างสองเลนไม่ดันกันเลย
มีพีเคมันต้องทำปะวะวอร์เดนมันตะกะเฮียอะไรมันปะ
รู้ว่ามีสตันอ่ะแต่ไม่ต้องมา
ระวัง
วาดนะ นะพี่มันไม่เคยวาดแบบไอ้นี่เลยจริงมันไม่วาดแบบโง่ๆอะ เรายังไม่ถึงไอ้เนี่ยยังไม่ถึงเลยพี่รีบไป
เนี่ยไม่พี่แจ๊ดไล่เฉย
ทั้งมามันวิ่งมาอยู่เนี่ย
ตรงนี้มีวอร์ดอะไม่ต้องมา
แค่วาดเลย กูไปไหนได้บ้างวะเนี่ยไอสัตว์
จะแตกคลิปนู่น
กูไปกลางเฮียวาเด้งก็ไล่
รอล่างเลย
ล่างก็มีสวิฟ
อยากได้มันก็ต้องเปิดไม่ใช่มายืนรอให้
เนี่ยกูจะบึ้มให้ด้วยเนี่ย
บึ้มดิ
เอาไหม
บึ้มเลย
แม่งมาช้าเออ
ช็อตโชว์กูมาแล้ว ร้านดีนนท์มึงรออะไรเนี่ย
ใคร กลางต่อพี่อันนาย
ไม่ได้ไม่ได้ไกลไปวิ่งกว่าจะถึง
เนี่ยกลาง มันมาแล้ว
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ได้โชว์กับเขาสักกาที โอเคฮะเดี๋ยวผมขึ้นเป็นเจาะเกาะแล้วก็น่าจะเป็นคอนสแตนต์นะ
ทำอะไรอยู่ ผมออกอะไรดีวะพี่ ตอนนี้มองไส้เขียวน่าจะ work
แต่จริงๆผมอยากได้ออร่าดูดเลือดมากกว่า
เดี๋ยวนะ
แท็บเล็ตดีกว่าไหม
เออแท็บเล็ตก่อน แท็บเล็ต
ผมเล่น normal Scout ผมชอบออกไอ้นี่เว้ยออร่าดูดเลือด
ดูดหมูนะ
เออ
ทำไมวะดูดใหญ่ไม่ดีนะ
ไม่รู้เหมือนกันมันได้ damage AP ที่แบบเป็นเปอร์เซ็นต์อะพื้นฐานอะมันเป็นเปอร์เซ็นต์ไงมันต้องเยอะกว่าแต่ตัวจำนวนอยู่แล้ว
แต่มันเป็นดูดใหญ่ไม่ได้
ก็ไม่เป็นไรอะ
ค่อยทีหลัง
ใช่ เอาไว้ช่วงแรกเฉยๆหรือว่าของเราขนาดนี้ก็ไม่ต้องออกก็ได้ครับไม่จำเป็น
ล่างโดนปะ
ได้ผมมาเติม
กำลังไป ตัวเดียวกัน สวิปอันติ
ระวัง
สักตัวดิ
Dream of me, my dear.
แม็กมัดมัน
Bow before me.
จะมึงไม่ทำอะไรเลยวะแม็กมัดเนี่ย
I'll be here all day, baby.
โอ้ยเพจ
Tasty!
รีบทิ้งเลยวะ
ทิ้งเลย
Defend your buildings, damn it!
วาร์ปขู่เฉยๆให้วอร์เดนเข้าไป
มันไม่คอนง่ายๆหรอก
normal ก็อย่างนี้เลยครับ
อีเนี่ยมันไม่คอนหรอก นู่นแหละบาแลกแตกจริงๆอ่ะหรือไม่ก็ถ้ายับกว่านี้
ฮีโร่เรา stun เยอะ
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
ไม่แชร์ด้วยเอาชัวร์ดีกว่า
เฮ้ยเนี่ยสวิปว่ะพี่
พี่ตีบ้าน
เออ แม่งมัดมันไม่ค่อยเข้าก่อนต้องให้ผมเข้าให้
Defend your buildings, damn it!
Illusion.
ระวัง
ตาย
Serial Killer Smackdown. Nemesis.
จีไป
โอเคนะฮะก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบายจ้า
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。